เรื่องของเด็กกำพร้า เป็นความรับผิดชอบของเราร่วมกัน
เด็กกำพร้าที่ไม่มีผู้อุปถัมภ์ไม่มีผู้ที่คอยดูแลผู้ค้ำจุนในครอบครัวนี่แน่นอนที่สุดว่าเขามีชีวิตอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายนะครับ
พ่อเสียชีวิตเพราะโรคไต
อยากเป็นนักบัญชีค่ะ สนใจในเรื่องการคิดคำนวณแบบนี้ค่ะ
อยากเป็นแพทย์เพื่อมีความรู้เยอะๆจะได้ช่วยคนรอบข้างค่ะ
เป้าหมายหลักก็คือเราให้ที่พักให้อาหารให้เครื่องนุ่งห่มให้การศึกษาแล้วก็ ให้ความอบอุ่น
แล้วก็โรงเรียนนี้ก็คือแบบอยู่กันเป็นครอบครัวเลยค่ะ รู้สึกอบอุ่นอบอุ่นมากๆเลย
ได้อยู่ที่นี่ก็มีเพื่อนตักเตือนระเบียตักเตือนทำให้เปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมากค่ะ
ผมก็ได้รับความรู้จากมุรอบบีได้มากนะครับ จากอ่านอัลกุรอานไม่ค่อยได้ติดขัดขัดอันนี้คล่องเลยครับ
ณวันนี้มีจำนวนผู้ดูแลเด็กกำพร้าประมาณ แปดสิบหก คน ในภารกิจตรงนี้จำเป็นมูลนิธิก็ต้องหารายได้เพื่อมาสมทบในกิจการของมูลนิธิเพื่อมาดูแลเด็กกำพร้า
เชิญชวนนะครับมาร่วมกับเราในการที่จะเข้าสวรรค์อย่างที่นบีบอกว่ากะฮาไตนีอยู่ใกล้ชิดกับท่านรอซูลในสวนสวรรค์สำหรับคนที่ดูแลเด็กกำพร้า
يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل لمحمد عن جبريل من رب العرش دليل للعالم والإنسان. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن، واسق حياتي قرآن.